สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้มาพูดถึงเกมคู่บิ๊กแมตช์กันหน่อยนะครับเกมยูโรป้าลีกครับระหว่างทีมอย่างปีศาจแดงแมนยูไนเต็ดครับจะเปิดโอลด์แทรฟฟอร์ดรับการเยี่ยมทีมแชมป์รายการนี้มากที่สุดอย่างเซบีย่านะครับแชมป์รายการนี้หกสมัยครับคู่นี้เตะเวลาตีสองตรงครับ สำหรับความน่าสนใจในเกมนี้นะครับทีมอย่างปีศาจแดงแมนยูไนเต็ดครับผลงานโดยรวมช่วงหลังนี้ก็ถือว่าค่อนข้างโอเคแล้วครับเจ็ดเกมหลังสุดในการลงเล่นชนะคู่แข่งไปห้าเสมอไปหนึ่งแล้วก็แพ้กับคู่แข่งไปเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับแล้วสิ่งที่สุดยอดสำหรับพวกเขาณเวลานี้ครับนั่นก็คือสถิติการเล่นที่โอลด์แทรฟฟอร์ดโคตรสุดยอดไปเลยครับยี่สิบห้าเกมหลังสุดเล่นที่บ้านตัวเองครับชนะคู่แข่งไปยี่สิบสองนัดเสมอไปสามแล้วก็ไม่แพ้ให้กับใครเลยครับสุดยอดโคตรครับ วันนี้นะครับตัวหลักๆที่ไม่สามารถลงเล่นได้มีสามคนนะครับมีมาคัสแรดฟอร์ดมีนักเตะอย่างกานาโชครับแล้วก็ลุคชอมีปัญหาการบาดเจ็บสามคนนี้ไม่สามารถลงเล่นได้ ส่วนตำแหน่งอื่นๆที่เหลือครับสามารถลงเล่นกันได้ครบเลยครับเกมรุกนะครับอย่างบรูโน่ครับเวลเวกฮอสจารอนซานโชแอนโทนีนะครับมิดฟิลด์คู่กลางครับคาเซมิโร่จะจับคู่กับทางคริสเตียนอีริกเซนเกมรับครับนำทัพโดยราเฟลวารานและก็ลิซานโดมาติเนสครับ วันนี้นะครับจะเปิดบ้านรับการเยี่ยมทีมอย่างเซบีย่าซึ่งเซบีย่ารายการนี้พวกเขาที่เป็นเต้ยก็จริงครับเป็นแชมป์รายการนี้หกสมัยแต่สถานการณ์ในชั่วโมงนี้ทุกอย่างมันได้เปลี่ยนไปแล้วครับเพราะเซบีย่าฤดูกาลนี้ผลงานโคตรห่วยเลยทีเดียวนะครับในการเล่นลาลิก้าสเปนก็กลายเป็นทีมลุ้นหนีตายแล้วก็ผลงานโดยรวมช่วงหลังก็ไม่ดีด้วยครับสี่เกมหลังสุดชนะคู่แข่งเกมเดียวเท่านั้นครับแปดนัดหลังสุดในการออกไปเยือนชนะคู่แข่งหนึ่งเกมเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้คู่แข่งไปถึงหกนัดด้วยกันครับ สำหรับคู่นี้นะครับก็ต้องบอกว่าแมนยูของเอริกเทนฮากครับดูดีกว่าเซบีย่าพอสมควรเลยนะครับณชั่วโมงนี้นะครับและฤดูกาลนี้ครับเล่นในยูโรปาลีกแมนยูเจอทีมจากสเปนทุกรอบและแมนยูก็ผ่านมาได้ทุกรอบด้วยหนึ่งในนั้นก็เป็นการโค่นบาร์เซโลนาทีมเต็งแชมป์มาด้วยครับความมั่นใจของแมนยูณนาทีนี้ก็เต็มเปี่ยมนะครับในการคว้าแชมป์ยูโรปาลีกครับ แถมเกมนี้นะครับได้เล่นที่โอลด์แทรฟฟอร์ดอีกด้วยครับก็เชื่อแมนยูไนเต็ดเกมนี้น่าจะสามารถเก็บเกมแรกไปได้ก่อนแบบสบายๆครับเชื่อว่าเกมนี้แมนยูจะชนะเซบีย่าสองประตูต่อศูนย์ครับ และเพื่อนๆเลยครับที่กำลังชมคลิปนี้อยู่คิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับกับเกมคู่นี้คิดว่าสกอร์จะจบลงสักเท่าไหร่คอมเมนต์ส่งหัวใจเข้ามาพูดคุยกันหน่อยนะครับ และสุดท้ายครับอย่าลืมฝากกดติดตามช่องโฟนตุงไว้ด้วยนะครับ